สวัสดีสวีดัตครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มบุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่าสวัสดีครับสวัสดีเอฟซน้องอุงหญิงเพชรรันแพงสวัสดีเอฟซสาวน้อยเพชรรันแพงและสวัสดีเอฟซช่องหนุ่มบุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดีพี่พี่เอฟซที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กําลังใจทุกท่านครับผมสําหรับวันนี้หนุ่มบุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอบพี่น้องคราคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มบุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ป <Net> าดมอนีเพิ <Works> ่นเก็บโต๊กช่วงแรงครับพี่น้องสองคลิปมานี่ลงคลิปที่สองบ้เวว่าอะไ้บอมาว้าอะไ้ใจสิขาดพี่น้องเป็นยังคือวางสั่นเดี๋ยวผมไปภาพไปฟังก่อนแล้วสิฮหวว่าสิ่งที่ผมอดใจบ่อะไรเป็นยังต้องออกมาเบอกคือยังครับพี่น้องไปฟังกันครับ ังไรครับพี่น้องสุดยอดยอดสุดว่ครับพี่น้องปั้ดมันเป็นความรู้สึกอย่างไรพี่น้องร้องห่วยวะร่องพิจารณาเบึ่งสําหรับนุ่มบลคนเน็่กำลังสิบอกว่าทุกทุกครั้งที่เธอเดินขึ้นเวทีทุกทุกครั้งที่เดินเธอเดินไปจับไม้ทุกทุกครั้งที่เธอร้องเพลงมันหาวขึ้นน้ำนาพี่น้องมันจวดมันมวนอะ่ะเป็นเป็นเป็นศิลปินเป็นนักร้องคนหนึ่งที่สามารถทําให้กระตุ้น คนคนหนึ่งหรือหลายๆท่านกระตุ้นความรู้สึกเป็นเห่าๆนะผมบ่แปลกใจว่าทำไมเอฟซีที่เขาติดตามเอฟซี FC ที่เขาไปเชียร์เขามีความสุขเข้ามวลเขาจวดสำรับโนโวลโคเลตครับพี่น้องเคยเบิงอยู่ตลาดหน่อยเบิงอยู่ภาคอีสานเท่ออยู่ศรีสะเกดอยู่อูบลเคยเบิงจริงสี่นะครับพี่น้องเลี้ยวที่นี่ผมก็ได้ไปเบิงคือยังคลิปลาสุติผมไปเชียร์ลาหน่อยอย,ยุงเทปผมก่แปลกใจเลยว่าเป็นอย่างเอฟซีทังกเทามอ ทั้งชุนบุรียังสี่ทั้งระยองเข้ามวนเข้าจวดกันนะครับนี่อะไไงครับพี่น้องจากพี่น้องเบื้องคลิปมองหันไปเป็นยังไงล่ะครับพี่น้องเป็นเห,าหา่าๆเป็นจวดๆรอพี่น้องนอ้องมวนครับเห็นม่วลาน้อยเศร้าเช็กแค่เพียงเดียวกับมวนครับพี่น้องผมเบิง้งผมว่าวัดขันผมว่าเอาคีปนี้มวาว่าพี่น้องฟังนี่แจ็คซีวาจะไหนมวนแม่ครับพี่น้องมันเป็นเห,าหา่าอาการแบบซึ้ ผมมาวอดทรง็กน้อยักเรียนนะผมกับครับรถตู้รับทรงนักเรียนนําหลังจากเหลืองานกับไปรับนักเรียนเนาะผมกับขี้มาผมกับโอ้ยอยากเบิ่งหลานหน่อยกับเขาไปติดตามไปเบิ่งช่องพอพวกกันใช่ครับพี่น้องปาดหลานหน่อยเศร้าช็กซึนมีแห้งมวนไผ่ป่มวล,มวลนะ่ะป่วยเอาอตรงซะแค่หลานหน่อยเดินขึ้นไปจับไม่เอาสังเกตพอนอนเบิง่งจิน่ะเราหาวคักเดียว่าหาวจากไหนมันมวนเนาะพี่น้องนี่คือเป็นศิลปินคนหนึ่งที่สามารถทำ ให้เอฟซีทั่วประเทศมีความสุขทุกครั้งที่เธอจับไม้แล้วเธอคนนี้หรือหลาหน้่อยคนนี้มีความสุขทุกครั้งที่ได้จับไม้ร้องเพลงให้เอฟซีฟังมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์สุดๆกับพี่น้องแปลกใจบ่คนอื่นห่วงกับส่วนหนึ่งเขาก็นั่งฟังไปเรื่อยๆฟังดูว่าเสียงคนนั้นคนนี้หมายถึงศิลปินท่านอื่นเขาก็ฟังไปเสียงเท่านั้นคนนี้เป็นยังไงเนาะมวนบ่เป็นยงไรเขาก็ติดต,ตามฟังสมมติถ้าหมายถึงศิลปินท่านอื่นแต่แปลกใจบ ทุกครั้งทีุ่่๋งอิงเพชรบ้านแพงหลาน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่แค่จับไม่ขึ้นนะมันเป็นเห,าห,าหน่หาเห่านำเลเด้มวนมวนมวนจอยจอยจอยซื้อมืนน่อนี้ผมเสื้อเล่ยวาหลายท่านเอฟซหลายๆท่านที่ไปติดตามหรือไปชมคลิปนี้ผมเสื้อเล่ยวาหลายๆท่านมีความสุขหลายเป็นเห,าหา่าเห่าย่ามได้แหงคาโกเกาเด้จําได้ไหมที่ผมพูดว่าเอฟซพูดถึงหลาน้อยมากที่สุดย่ามได้ ยง่ร้าหลาหน่อยสิมายง่ร้ายสิเปิดฤดูการอดไม่ไหวแล้วนี่คือน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆน,น,น,นะครับพี่น้องน้ำจิ้มที่หลาหน่อยมาเศร้าเช็คนิดเดียวปัดมันเป็นเห่าๆอันนี้บได้เวอร์เด้แต่ผมนี่ความสุขผมพูดว่าความสุขไงผมบได้ว่ามาเบาห้เวอร์ผมมวนของผมผมจึงอยากพูดอยากประชาสัมพันธ์อยากเผยแพร่สิ่งที่หลาหน่อยเห็นคอนอย่างมาห่วงเพียบแลวมันเป็นเหาๆแค่เพิ่นขื้นเพลงดนตรีมา มว้วนเกินขึ้นมาปั๊ดเจ้าเจ้าพี่น้องเจ้าเจ้าวจวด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 เป็นเด็กคนหนึ่งที่สร้างความสุขให้เก็บเอฟซีทั่วประเทศตลอดเวลามีความสุขหลายๆด้านผมไม่อยากอธิบายเดี๋ยวข้อสิว่าเขาบอกนะเพราะว่าหลายๆท่านติดตามหลานหน่อยตั้งแต่ติดตามหลานหน่อยความสุขความทุกข์นี่หายไปมีความสุขทุกครั้งที่หลานหน่อยขึ้นเวทีมีความสุขทุกครั้งที่เห็นหลานหน่อยใส่สุดตัวได้ออกมาวันนีุ้ดชุดอะไรร้องเพลงอะไรจะร้องกี่เพลง เพลงต่อไปเพลงอะไรเพลงนี้เพลงอะไรทุกคนลุ้นทุกคนมีความสุขในการรับฟังหลานหน่อยความสุขแบบนี้หาได้ที่ไหนจากองอิงเท่านั้นแม่นว่ะครับพี่นอ้ององอิงผ้าชวดองอิงผ้ามวนนี่คือความสุดยอดผมเสื้อเลยว่ามื่อนี้หลังจากเอฟซีหลายๆท่านได้เบิงได้ติดตามหลานหน่อยแล้วใจสีขาดไจสีขาดตัวรุ่นย่ามนาสีมาย่ามนาสีมานี่คือความสุดยอดครับพี่น้องหลานหน่อยเป็นคนว่ธรรมด แล้วมีอีกอย่างหนึง่งขออนุญาตพูดเพราะว่านุ่มวบคนรอยะเอียดว่าผิดอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่านุ่มวบคนรายเอียดฟังผิดแล้วก็นําเสนอข้อมูลที่ผิดอันไหนผิดเราก็ยอมรับผิดแล้วพร้อมที่จะมาแก้ไขครับพี่น้องเรื่องเครื่องเสียงที่ลาน้อยเศร้าเช็กช่วงกลางเว้นครับพี่น้องของของเสียช่างเป็นคนเหตุแต่เป็นพ่ออจิตะเป็นคนสั่งทําให้ลาน้อยพร้อมใหม่ครับพี่น้อง โอ้ยผมกัว่าอยู่ผมกับหลวงว่าวาไปผิดสัมเห็นว่านั่นก็เลยมาขอโทษขออาภายัยในสิ่งที่ข้อมูลไหนผิดพลาดผมเป็นคนตรงอันไหนผิดก็คือว่าผิดพร้อมที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูกต้องอันนี้เข้าใจไหมเด้อหลายๆท่านที่ฟังคลิปที่แล้วที่เข้าใจไปน้ำผมก็ขอโทษขออาภายัยจากใจลีครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราพร้อมนําเสนออันไหนบ่นถูกก็ขอแก้ข่าวให้ครับพี่น้องแต่ที่ในเนี่ย้ย,ยพี่น้องมงนันอนีนอนหลับซ่วง ผมขีร่รถมาหน้านีาน่มาตัดหญ้าผมเปิดอยู่สองสามรอบเดียวพี่น้องผมมวนผมผมจวดของผมอันไหนคือความสุขเราก็ทำเถอะพี่น้องเอ้ยหลาหน่อยติดตามเรามีความสุขหลายๆท่านหายป่วยหายไข้ไม่เจ็บไม่ร้อนไม่ทุกข์ทรมานหลายๆอย่างลืมทุกอย่างได้เพราะเสียงหลาหน่อยลืมทุกอย่างเพราะเสียงร้องที่หลาหน่อยห้องให้ฟังทุกๆครั้งกิจกรรมทุกอย่างที่หลาหน่อยเฮ็ดเป็นอย่างคือว่าหายทุกข์หายโศกหายโรคหายไข้เอาตรงตรงาผมสิว่าให้ฟัง นี่เอาแต่ผมนี่นั่งเบิ่งเรื่องหลาหน่อยก็นั่งยิมคลิปหลาหน่อยพอเอกเราถ่ายหลายคนถ่ายนั่งยิมสิมีทุกในจังไหขนาดเบิ่งคลิปยังยิมเนาะเม่นบ่ครับเอฟซีหลายๆท่านขออนุญาตกล่าวถึงหลายๆท่านที่ป่วยติดเตียงหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับพี่น้องนอนเบิ่งสิทุกอย่างไหเดืองเบิ่งไปยิมไปลาหน่อยยิมมากก็ยิมขึ้นปานข้าเจ้าเห็นเนาะแนวลงช่องพักยิมใส่มือถือก็เป็นนี่ไงผมทุกบอกละ ว่าหลานหน่อยสร้างความสุขให้แก่เอฟซีทั่วประเทศทั่วไทยทุกอย่างที่ติดตามหลานหน่อยไพเบิงหลานหน่อยบมวนเจาเป็นปวงเป็นไข่อีดีได้บ่ได้ว่าหายไดย้อันนี้พูดจากใจขนาดมันนี้ผมโอ้ยมีความสุขมันนี้นอนแซบผมขี่รถมาเปิดสองสามหลอดเปิดใส่เครื่องเสียงผมเนี่ยละครับผมจวดจวดจวดผมมวนของผมความสุขทุกอย่างเกิดขึ้นได้สิ่งไหนที่สนุกสิ่งไหนที่มีความสุขทําไปเถอะครับ่น้อยงอยาเอาความทุกข์ ในบดีปัตไปกล่าวขามไปชีวิตคนเหา่าอยู่บ่ได้โดนดอกอยู่ใดซ้ำอยู่ครับพี่น้องสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มวนคนละเอียดขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยตลอดไปครับสวัสดีครับผม